กลางคืนทุ่มสองทุ่มถูกไหม
ทุ่มสองทุ่มเอาแล้วมึงถืออะไรไปอ่ะเอาอะไรไป
ไม่เป็นไรปฏิเสธได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันมันมีผลทางคดีนะเพราะว่าเราอัดวิดีโอไว้แล้วมันจะมีผลทางคดีถ้าช่วยเหลือเนี่ย นะข้อหาเนี่ยมันก็ถ้าให้การช่วยเหลือเราจะได้รู้นะ
มากี่คน
อยู่โต๊ะอยู่เก้าอี้ไหนจะไปตามเมียให้ไม่ต้องโทรอยู่
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาไปตามให้ ลงหนึ่ง
ผมไม่รู้รายละเอียด
ผมไม่ได้ช่วยเหลือ
ผมไม่ใช่ไปช่วยเหลือแต่ผมแบกถุงถือถุงใส่ปืนไปในถุงมีครีมตัด
ผมไม่ได้
เรียบร้อยใครถือ
ผมเลยเอาไปคนชื่อบิ๊กเลย
เขาออกหมายจับคุณแสดงว่าคุณนั่นแหละมันมีกล้องหมดลงมาเขาไล่กล้องมาหมดแล้วนะไม่งั้นออกไม่ถูกตัวหรอก ผมถามดูเฉยๆ แค่ถาม แล้ว จุดประสงค์ผมเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาไปไหนเดินทางไปไหนกัน
ผมไม่รู้
ไม่รู้ ไม่ได้บอกเลยนะ
ไม่ได้บอกครับ
แล้ววันที่22คุณไปด้วยไหม
ไม่
ของคุณไปวันที่20กลางคืนนะ เขาก็บอกข้อมูลผมบ้าง ก็เดี๋ยว ตามนี้ ชื่อเรา นะเขาแจ้งข้อหาแล้วใช่ไหมแจ้งสิทธิ์แล้วใช่ไหม กินข้าวยัง
กินตอนเที่ยงนะ
งั้นตอนเย็นเดี๋ยวให้เขากินข้าวกัน นะเดี๋ยวกับข้าวนี่เอากุญแจไว้ข้างหน้าคือ ไม่น่าจะหลบหนีไปไหนหรอกให้กินข้าวก่อนแล้วดูดีๆถ้าคิดว่าจะหนีได้ก็เอา
เดี๋ยว
แจ้งญาติหรือยัง
แฟนเขาครับเดี๋ยวแฟนเขาตามมา
โอเค ให้กินข้าวก่อนนะแล้วก็ดูว่าถ้าตรงตามนี้ก็ว่าไปหมายจับก็ลงส่วนคุณจะให้การอะไรยังไง ในชั้นสอบสวนคุณให้การยังไงแล้วคุณจะรับปฏิเสธที่จะ แบ่งรับแบ่งสู้อะไร ยังไงก็แล้วแต่คุณเดี๋ยวเราคงต้องไปให้การในสอบสวนอีกทีก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไขกุญแจมือไว้ข้างหน้าให้กินข้าวก่อนเพราะเขาก็ต้องหิวข้าว
วันที่หลบเขาหลบหนีคือยังไง
ผมไม่ได้อยู่
อ๋อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ไปรับยังไงไปประสานยังไง
ไม่ผมไปเยี่ยมแก
อ๋อไปเยี่ยม ถึง ไอ้พาเขาหลบหนีไหม
ไม่
โอเคไปเยี่ยมก็
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ว่าเราเกี่ยวโยงกันเพื่อ
ผมก็ไม่รู้นะ
คือเบื้องต้นนี้ยังไม่รู้เลย
ครับ
ตอนที่ว่า
ที่ไปเวทเนี่ยไม่รู้ผมจำไม่ได้
ที่ว่าบอยไปเยี่ยมแปลงวันที่20ไป
ไม่รู้วันที่ใด21นั่นเอง
เดือนไหน
เนี่ยเดือนนี้
เดือนนี้เลยนะแต่ วันได้คุยแล้วใช่ไหมวันตอนที่ไปเยี่ยม
คุยเรื่องข้างในเดียวสบายดีไหม
แล้วรู้จักกับแปลงก็มานานยัง
ข้างในรู้จัก
รู้จักที่ข้างนอกตัวเลย
ข้างใน
อ๋อรู้จักข้างในตอนนั้นน้องถูกคดีอะไร
ผมยา
อ๋อคือแต่ไม่รู้จักกับเขาข้างใน แต่ตอนนี้คือตัวเองว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
ครับผมไปเยี่ยม
ครับ
จันเจ้เลย